เนื่องจากมีการปราบปราม เข่นฆ่าประชาชนหลังรัฐประหาร 2549 ซึ่งเป็นสองทศวรรษแห่งความขัดแย้งใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์เมษาพฤษภา 2553 ยังไม่สามารถทำความจริงให้ปรากฏได้ชัดเจน ว่าผู้ฆ่าผู้สั่งฆ่าเป็นใครยังลอยนวลพ้นผิดอันที่จริงเขารู้กันหมดกระบวนการยุติธรรมหลังมีการทำรัฐประหาร เริ่มเบี่ยงเบน และหยุดชะงัก ตั้งแต่มีการทำรัฐประหาร 2557 เป็นต้นมา ไม่ว่าจะเป็น กระบวนการยุติธรรมในระดับต้น ในระดับกลาง และในระดับปลาย ผลพวงการทำรัฐประหารได้ทำให้มีการเบี่ยงเบน และก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน มาจนถึงบัดนี้ และความยุติธรรมนั้นยังไม่มีมาจนถึงปัจจุบันถ้าคุณฆ่า คน และผู้สั่งฆ่าผู้ฆ่ายังลอยนวลพ้นผิดได้การที่ตาข้างหนึ่งของคุณถูกกระสุนยางบาดเจ็บมันจะครณาอะไร เพราะว่าการตาย 2553 เป็นการตาย ที่ประจาน ประเทศไทยมากที่สุดในสองทศวรรษนี้ เราจึงมุ่งหวังที่จะเป็นส่วนของผู้ติดตามสถานการณ์ 2553 ที่ต้องการทวงความยุติธรรมให้คนในประเทศ และสังคมโลก ได้รับรู้ ว่า มีการเสียชีวิตบาดเจ็บถูกจับกุมคุมขังโดยมิชอบเพื่อนำคดีขึ้นสู่ศาลยุติธรรมในประเทศและระหว่างประเทศหมายถึงศาลอาญาระหว่างประเทศให้ได้ เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ฆ่าคนที่มีความคิดต่างมือเปล่า กลางถนน และผู้สั่งการผู้กระทำยังลอยนวลพ้นผิดจะเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต เพราะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่า ถ้า 2553 ยังลอยนวลพ้นผิด 2565 กระทั่ง 2575 100 ปีนับจากเปลี่ยนแปลงการทำการปกครอง คนฆ่าประชาชนมือเปล่าก็จะเกิดขึ้นลอยนวลเหมือนเดิม ดังนั้น เราจึง ตั้งคณะขึ้นมาเพื่อทำงาน ติดตาม เพื่อที่จะให้ คดีความทั้งหลายสามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและเป็นทางออกของประเทศนี่เป็นเวลาต่อสู้รอบใหม่ ของคนเสื้อแดง พรรคการเมือง ก็เป็นการต่อสู้รอบใหม่ เราเป็นขารัฐสภา นอกรัฐสภา เราก็ต้องเริ่มการต่อสู้รอบใหม่เช่นกัน จึงขอส่งสารไปยังคนเสื้อแดงทั่วประเทศว่าได้เวลาแล้วท่านอาจจะสนับสนุนพรรคการเมืองใดก็ได้ แต่ท่านต้องไม่ลืม สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าท่านไม่ร่วมกัน ทำให้ คนเสื้อแดงที่ เสียชีวิตหรือประชาชนทั่วไปที่เสียชีวิตกลางถนน นะแล้วจะต้องมาตายฟรี ดิฉันพูดแทนหัวใจคนเสื้อแดงทุกคนได้ว่าไม่มีใครลืม ท่านสนับสนุนพรรคการเมืองในเวทีรัฐสภาแต่ท่านอย่าลืมขานอกเวทีรัฐสภาเรายังสู้ด้วยกันเพราะภารกิจยังไม่จบค่ะ ฆ่า แล้วยังปกป้องผู้ฆ่ากับผู้สั่งฆ่า แล้วกระบวนการยุติธรรม ถ้าเราไม่มีการต่อสู้ เขาก็จะทำกับลูกหลานเราต่อไปข้างหน้าอย่างไม่สิ้นสุด ดังนั้นการดำเนินคดีในประเทศทั้งขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลาย จึงต้องอาศัยสติปัญญาความร่วมมือของนักกฎหมายและทนายของเรา หาทาง หาวิธี ที่จะพังป้อมค่าย ฝ่าด่าน ที่มันกั้นความยุติธรรมเอาไว้ ไม่ว่าจะโอบอุ้มนักการเมืองไม่ว่าจะโอบอุ้มทหาร ถ้าทหารทำความผิดต่อพลเรือนให้ขึ้นศาลพลเรือนค่ะ มีคดีจำนวนมากที่เราถูกข้อหายัดเยียด ตั้งข้อหาไว้ก่อน ไม่ให้ประกันตัว จำคุกอยู่4 ปี 5 ปี 6 ปี แล้วสุดท้ายศาลตัดสินว่าไม่มีความผิด แล้วเป็นไงติดคุกฟรี ไม่มีการเยียวยา เขาบอกว่าที่ไม่ให้เยียวยาเพราะว่า ศาลไม่ได้ตัดสินว่าไม่มีความผิดแต่หลักฐานไม่เพียงพอที่จะเอาผิดได้ไม่มีการเยียวยา นี่คือสิ่งที่คนเสื้อแดงถูกกระทำและลูกหลานของเราบัดนี้ก็ถูกกระทำแบบนี้เช่นกัน ดังนั้นจึงเป็นข้อเสนอว่าต้องมีการเยียวยา ให้กับในทุกกรณี นะที่ศาลตัดสินให้พ้นผิด ถ้าเราทำ4ข้อมาทั้งหมด แล้วมันไม่ได้ผลเลย ยังมีป้อมค่ายป้องกันนักการเมืองให้พ้นผิด ยังมีป้อมค่ายป้องกันกองทัพให้พ้นผิด เราก็ต้องทะลุป้อมค่ายออกไป นั่นก็คือรวบรวมหลักฐานใหม่เพื่อส่งให้ศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC เพิ่มเติมจากที่เคยยื่นไปเมื่อปี 55 เราอยากจะรู้ว่า ในฤดูการเลือกตั้งที่จะมีมาถึงเนี่ย ที่กำลังทำสงครามขับเคี่ยวแย่งที่นั่ง ท่านคิดถึงฐานประชาชน ที่ต่อสู้เพื่อให้ระบอบประชาธิปไตยอยู่ในประเทศไทยและเขาได้เสียชีวิตมามากมาย เหมือนกับ อนุสรณ์สถานตั้งแต่ 14 ตุลาเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงพฤษภา 53 และมาจนถึงปัจจุบันนี้ พรรคการเมืองที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย ดิฉันจะถาม ว่า คุณจะสามารถบอกประชาชนได้ไหม ว่าเมื่อคุณ เข้าไปอยู่ในรัฐสภา เมื่อคุณเป็นรัฐบาล คุณจะอนุญาต ให้ศาลอาญาระหว่างประเทศ เข้ามาสืบสวนสอบสวนในกรณีเฉพาะ การตายการบาดเจ็บประชาชน 2553 ได้หรือเปล่า ต้องถามกันตั้งแต่ก่อนลงเลือกตั้งก่อนกาบัตร ในหีบบัตร เพราะว่าพอเป็นรัฐบาลแล้ว เสียงประชาชน มันเบา แทบไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ เราจึงจำเป็นต้องมาขับเคลื่อน เพื่อว่าให้สอดคล้องกับสถานการณ์เดียนขอเรียกร้องว่า เราทำด้วยกัน แล้วเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเรา แต่เราทำเพื่อประเทศ ทั้งปัจจุบันลูกหลานปัจจุบันและอนาคต มันเป็นการต่อสู้เพื่อเรียกร้อง ให้เป็นทางออกของประเทศ ไม่ต้องมาเข้าข้างเรา ไม่ต้องการมาเข้าข้างคนเสื้อแดง เราเพียงแต่ต้องการให้กระบวนยุติธรรมตั้งแต่ต้นจนปลาย ไม่ถูกแทรกแซง ไม่เบี่ยงเบนและเป็นกระบวนการยุติธรรม ที่ให้ความเสมอภาคกับประชาชนไทยทั่วหน้าคณะของเรา ทำอยู่ในกรอบของกฎหมาย รักษากติกากฎหมาย แม้กฎหมายจะไม่เป็นธรรม เราก็เรียกร้องเพราะกฎหมายก็มีชนชั้นและผลประโยชน์ ดังนั้นนะฮะการต่อสู้ของเราเที่ยวนี้ ขอให้เข้าใจว่าเป็นการต่อสู้ระยะยาว ในวัตถุประสงค์นี้เขียนระยะสั้นระยะยาวไว้หมด ไม่มีการหลอกใคร และเมื่ออาจารย์ธิดา การต่อสู้นี้มันจะยืดยาวกี่ปีไม่รู้ นะและพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะทำไม่สำเร็จ แต่รูปแบบการจัดตั้ง และเป้าหมายจะอยู่ตลอด และพวกเราคนอื่นๆจะเข้ามาทำเพราะว่า คนที่นั่งอยู่ไม่สำคัญเท่ากับหลักการและโครงสร้าง ท่ามกลางการพูดคุยครั้งสุดท้ายก็คือ มีข้อเสนอ จากฝ่ายนักกฎหมายของเราทนายของเราก็คือ เสนอไปยังพรรคการเมือง นักการเมืองด้วยก็คือ เราต้องการให้มีคณะกรรมการพิเศษซึ่งประกอบด้วยฝ่ายต่างๆ เพื่อชำระคดีความปี 2553 ให้ได้ความยุติธรรมและเป็นทางออกทางเดียวของประเทศค่ะ
กราบขอบคุณด้วยน้ำใจ ท่านอย่างนี้ให้กับพวก วีรชน เหมือนน้ำตามันจะไหล เหมือนวิญญาณทุกๆคนนั่งรอความยุติธรรมอยู่ แต่ความยุติธรรมมันยังไม่ได้เดินหน้าไปหาใครเลย ทุกท่านคงได้ยินข่าว ลุงที่ทำร้ายแมว แมวตัวหนึ่งท่านยังรักษาชีวิตมันท่านยังออกโซเชียลเรียกร้องความยุติธรรมให้มัน แต่เนี่ยเป็นวิญญาณของคนนะคะชีวิตคนกับสัตว์ มันมีค่าเท่ากัน แต่วุฒิภาวะ มันมีไม่เท่ากัน แต่ความเป็นคนมีเสมอเหมือนเท่ากันหมด ไม่ว่าคุณจะอยู่เหนือฟ้าหรืออยู่ใต้ดิน เหมือนที่น้องชายดิฉัน และญาติทุกๆคน ที่อาจจะมาไม่ครบในวันนี้ แต่ทุกคนยังรอความยุติธรรม ยังรอให้มีการไต่สวน ถ้าพวกเราผิด เราก็ก้มหน้ารับกรรมของเรา แต่การไต่สวนยังไม่มีเกิดขึ้นเลย เราจะต้องเรียกร้องความยุติธรรม อันนั้นก็คืนมาเพราะว่าคนตายพูดไม่ได้
ผม นายบรรเจิดคงจันทร์เป็นพ่อของนายเทิดศักดิ์วงจันทร์ที่เสียชีวิตอยู่สี่แยกคอกวัว
เข้าใกล้หน่อย
ปากซอยวังไข่มุกนะครับ ผมก็ดีใจ กับพี่น้องคนเสื้อแดงและญาติญาติที่ยังมี ผู้ใหญ่ ทวงความยุติธรรมให้กับญาติญาติ ให้พี่น้องคนเสื้อแดงช่วยกับญาติ เป็นกำลังใจให้ญาติและญาติ 10 เมษายนพฤษภาจะต่อสู้จนฝ่าหมดลมหายใจครับผม
เป็นทนายความซึ่งทำหน้าที่นะครับ เกี่ยวกับคดีความของคนเสื้อแดงนะครับมาตั้งแต่เหตุการณ์ปี 53 นะครับซึ่งนับถึงวันนี้ก็ประมาณ 12 ปีแล้วรอบนี้เป็นการต่อสู้รอบใหม่ของคนเสื้อแดงนะครับ เพื่อทวงความยุติธรรมนะครับ ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นหลัก ซึ่งต่อไปนี้ในฐานะที่ผมเองนะครับเป็นทนายความและเป็นนักกฎหมาย เป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งนะครับที่จะร่วมต่อสู้และทวงความเป็นธรรมทวงความยุติธรรมให้กับพี่น้อง ที่สูญเสียนะครับ
หลายคนจะเห็นว่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดงเป็นการต่อสู้หนึ่งที่ยืนยาวแล้วก็ เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆเยาวชนแล้วก็คนที่ออกมาเรียกร้อง เรื่องของประชาธิปไตยและความเป็นธรรมในปัจจุบัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือ เรื่องของอำนาจรัฐที่กระทำกับประชาชนอย่างไม่เป็นธรรม สิ่งนี้ครับคือผมก็เป็นทนายความอย่างที่พี่โชคชัยบอก พวกเราเล็งเห็นความสำคัญเรื่องนี้ที่จะนำไปสู่การ นอกจากเรียกร้องความเป็นธรรมในวันนี้ตามวัตถุประสงค์ที่อาจารย์ธิดา ได้แถลงไปแล้ว เรา พร้อมที่จะ ประกาศตัวว่าต่อจากนี้ไป เราจะไม่รับอย่างที่ผ่านมา เราจะรุกกลับและเราจะชำระพวกท่านคืน นะครับ
พวกกับผมในฐานะทนายความ ได้ ต่อสู้ อยู่เบื้องหลังการต่อสู้ของท่าน พวกเราได้ตั้งองค์กรกันขึ้นมาเพื่อที่จะ ช่วยเหลืออยู่ในทางกฎหมายนะครับ แม้ว่า เราจะไม่ประกาศชัดเจนว่า เรารักความเป็นธรรมอย่างไรแต่ว่าเมื่อเห็นท่านทั้งหลายออกมาเรียกร้องความยุติธรรมที่มันไม่มีในประเทศนี้ จนถึงกระทั่งสูญเสียชีวิตพวกเราก็ทนอยู่ไม่ได้ที่จะออกมาเป็นกำลังสนับสนุนให้กับท่านอย่างที่คณะทนายได้พูดไปแล้วพวกเราขอยืนยันว่าจะทวงความยุติธรรมคืนให้กับประชาชนตลอดไปครับ
คือคณะประชาชน ทวงความยุติธรรมปี 2553 เป็นก้าวแรกครับ เป็นก้าวแรกแต่เป็นก้าวสำคัญที่สุด ของการหยุดใช้ทหารฆ่าประชาชนสองมือเปล่าในประเทศไทยอีกต่อไปครับ คือถ้าเราทำไม่สำเร็จนะ มันก็จะฆ่าต่อไปเรื่อยๆเราจะยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีกต่อไปในประเทศไทยหรือเปล่าครับ เราไม่ยอมใช่ไหมครับ ว่าถึงเวลาแล้ว พี่น้องเสื้อแดงทั้งประเทศผู้รักความยุติธรรมทั้งประเทศอาจจะมีความรู้สึกว่าเราซบเซากันมานาน แต่วันนี้ฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราต้องลุกขึ้นแล้วใช่ไหมครับภายใต้กรอบของกฎหมาย แต่ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนความเห็นส่วนตัวของผมซึ่งคิดว่าสำคัญไม่ต่างกันนั่นก็คือถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยต้องเอาคณะรัฐประหารที่แม้จะชนะมาลงโทษตามกฎหมายด้วยครับ ระยะนี้นะพรรคการเมืองพยายามหาเสียงกันอย่างคึกคักคึกโครมใช่หรือเปล่าครับ ผมจึงฝากพี่น้องเสื้อแดงทุกคนทั่วทั้งประเทศ และฝากผู้รักความยุติธรรมทั่วทั้งประเทศไปถามนักการเมืองทุกคนและพรรคการเมืองทุกคนดังต่อไปนี้ครับ ถามว่า คุณจะลงสสใช่ไหม พรรคการเมืองคุณอยากจะชนะถล่มทลายแลนด์สไลด์ใช่ไหม คุณจะอนุญาตให้ทหารฆ่าประชาชนสองมือเปล่าทั่วทั้งประเทศเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าถามเขาเลยครับ และขอคำตอบเขาด้วยต้องมัดไว้เลยครับว่าถ้าพวกผมเนี่ยเลือกคุณ แล้วเนี่ยคุณจะอนุญาต ให้ทหารหรือปล่อย ให้ทหารนี่นะใช้อาวุธสงครามมาฆ่าประชาชนสองมือเปล่าที่ชุมนุมด้วยความสงบสันติปราศจากอาวุธอีกต่อไปหรือเปล่าคราวนี้ถ้าเขาตอบว่า ทำ เราก็บันทึกเทปไว้เลยถามต่อเลยครับ ถ้าคุณทำนะ ถ้าคุณได้รับการเลือกตั้งนะคดีความ99ศพคุณจะผลักดันให้มาเดินหน้าหรือเปล่า และยังต้องถามต่อว่าพรรคการเมืองของคุณมีนโยบายเรื่องนี้อย่างไร นี่คือคำถามข้อที่2นะมันสืบเนื่องมาจากคำถามข้อแรก คำถามข้อที่3มันอาจจะยุ่งยากกว่านั้นนิดหน่อย แต่ต้องถามฮะ อาจจะยุ่งยากแต่ถามง่ายๆเลยถามเขาบอกว่า คุณจะยอมรับ อำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศเฉพาะกรณีปี 53 หรือเปล่า และสิ่งที่เราทำนี่ก็คือถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ เราต้องการเอาฆาตกรมาลงโทษตามกฎหมาย เราต้องการเอาคนสั่งฆ่านี่มาลงโทษตามกฎหมาย เราต้องการให้เป็นนโยบายของพรรคการเมืองว่าไม่อนุญาต ให้เอาทหารในกองทัพมาฆ่าประชาชนสองมือเปล่าในกรุงเทพมหานครหรือที่ไหนก็ตามแต่ในประเทศไทยอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ เราจะแบกรับภารกิจนี้ครับ จึงเป็นการประกาศต่อพี่น้องเสื้อแดงทั่วทั้งประเทศและผู้รักความยุติธรรมทั่วทั้งประเทศว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะ แต่หลังจากนี้ก็คงจะมีคนมาเข้ามาร่วมอย่างน้อยที่สุดผมกับอาจารย์ธิดาจะไม่ทิ้งกรณีปี 53 เด็ดขาดครับ อย่างน้อยที่สุดผมสองคนจะเดินหน้าไปจนกว่าจะหมดลมหายใจครับ หมดลมหายใจเมื่อไหร่ก็ของผมสองคนจะจบเมื่อนั้นแต่เรามีคณะกรรมการชุดนี้แล้ว คณะกรรมการชุดนี้ก็จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจนกว่าความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยอย่างแท้จริง